อ รู้ยัง ตอนนี้สถานีวิทยุมกฟังย้อนหลังได้แล้วนะ ฮะ อะไรนะ ฉันบอกว่าสถานีวิทยุมกฟังย้อนหลังได้แล้ว
สามารถติดตามรับชมทั้งภาพและเสียงที่เว็บไซต์ radio dot k u dot a c dot t h ทั้งข่าวเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ภาษา วัฒนธรรม ทางสถานีวิทยุมก ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
วันนี้เราจะใกล้กันมากขึ้น สถานีวิทยุมกตอบสนองทุกการรับฟังในทุกพื้นที่กับอีกหนึ่งช่องทางการรับฟัง
ข่าวสารการเกษตร
ภาษา วัฒนธรรม
และสาระน่ารู้อีกมากมาย
สามารถติดตามรับชมทั้งภาพและเสียงที่เว็บไซต์ radio dot k u dot a c dot t h
สถานีวิทยุมก ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
คุณผู้ฟังกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือมก.เชียงใหม่ส่งกระจายเสียงด้วยระบบ AM Stereo Multiplex ความถี่ หกร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์และทางแพลตฟอร์มต่างๆทั้งเว็บไซต์ YouTube Facebook Live และแอปพลิเคชัน ไลน์ สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือมก.เชียงใหม่สถานีเพื่อการเกษตรภาษาวัฒนธรรมและบริการสาธารณะน้อมนำเอาศาสตร์ของแผ่นดินสู่การปฏิบัติและพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการข่าวจากมก.เชียงใหม่ ดำเนินรายการโดยภานุเมธตันรักษาครับ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการข่าวจากมก.เชียงใหม่แรงวันนี้ครับอยู่กับผมพนุเมธตันรักษาทุกช่องทางของการสื่อสารของสถานีมก.นะครับไม่ว่าจะเป็นทางคลื่นทางแพลตฟอร์ม YouTube Facebook นะครับหรือว่าเว็บไซต์นะครับฟังกันสดๆได้หรือฟังย้อนหลังกันได้ตัวนะครับ สถานีเพื่อ การเกษตรภาษาวัฒนธรรมและบริการสาธารณะครับน้อมนำศาสตร์แห่งแผ่นดินศาสตร์แห่งพระราชาไปสู่การปฏิบัติอย่างยั่งยืนเป็นภูมิคุ้มกันของชีวิตไปพร้อมๆกันนะครับเรื่องราวข่าวสารต่างๆนะครับ รับฟังรับรู้ ติดตามอย่างมีสติครับที่นี่ที่เดียวครับที่สื่อสารกับคุณผู้ฟังด้วยข้อมูลข่าวสารที่เป็นจริงนะครับ และก็เป็นกลางภายใต้แนวทางการนำเสนอข่าวสารที่ถูกต้องให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้และรู้ทันนะครับสถานีเพื่อการเกษตรภาษาวัฒนธรรมและบริการสาธารณะครับน้อมนำเอาหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาสื่อสารกับพี่น้องประชาชนแล้วก็น้อมนำเรื่องของศาสตร์แห่งพระราชานะสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและก็มั่นคงยั่งยืนนะครับสร้างน้ำจิตน้ำใจสร้างความ รักสามานสามัคคีให้เกิดขึ้นในสังคมไปด้วยกันนะครับ นะครับอยู่กับผมที่นี่ครับข่าวสารของสถานีมกนะครับพูดจากันนะครับแล้วก็เอาข่าวมาเอิญบอกกันนะครับอยู่ที่นี่ทุกช่องทางของการสื่อสารที่เอิญจากันได้ ไม่ว่าจะเป็นทางคลื่นวิทยุ AM Stereo หกร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ครับหมุนมาได้ปกติ แล้วไปฟังทางแอปพลิเคชันแพลตฟอร์มอื่นๆไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ Facebook เว็บไซต์นะครับเว็บไซต์จำมาได้หรือยังหมูเนาะ K U R P L U S แล้วก็หกหนึ่งสอง ดอท คอม นะครับจุด คอม เลยนะครับก็ฟังได้ตลอดเวลาอยู่ที่ไหนก็ฟังได้นะครับอยู่ในรถฟังได้อ่าถ้าเป็นคลื่นนะ ถ้ามีสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ฟังกันได้ในระบบออนไลน์ทั้งหลายทั้งมวลว่ากันไป
นี่นี่เธอ รู้ยัง ตอนนี้สถานีวิทยุมกฟังย้อนหลังได้แล้วนะ ฮะ อะไรนะ ฉันบอกว่าสถานีวิทยุมก ฟังย้อนหลังได้แล้ว
สามารถติดตามรับชมทั้งภาพและเสียงที่เว็บไซต์ radio dot k u dot a c dot t h ทั้งข่าวเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ภาษา วัฒนธรรม ทางสถานีวิทยุมก ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
คุณผู้ฟังครับอยู่กับผมพนิเมธตันรักษาทุกช่องทางของการสื่อสารของสถานีมกนะครับไม่ว่าจะเป็นทางคลื่นทางแพลตฟอร์ม YouTube Facebook ครับหรือว่าเว็บไซต์นะครับฟังกันสดๆได้หรือฟังย้อนหลังกันได้ตัวนะครับ สถานีเพื่อการเกษตรภาษาวัฒนธรรมในบริการสาธารณะครับน้อมนำศาสตร์แห่งแผ่นดินศาสตร์แห่งพระราชาไปสู่การปฏิบัติอย่างยั่งยืนเป็นภูมิคุ้มกันของชีวิตไปพร้อมๆกันนะครับเรื่องราวข่าวสารต่างๆนะครับรับฟังรับรู้ติดตามอย่างมีสติครับที่นี่ที่เดียวครับที่สื่อสารกับคุณผู้ฟังด้วยข้อมูลข่าวสารที่เป็นจริงนะครับและก็เป็นกลางภายใต้แนวทางการนำเสนอข่าวสารที่ถูกต้องให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้และรู้ทันนะครับ เรื่องของการจัดการป่าคาร์บอนเครดิต ของจังหวัดเชียงใหม่ ที่วันก่อนนายกมานะครับแล้วก็ไป แอลห้องไข่ แล้วก็มีเนี่ยเกี่ยวกับต้นแบบเนี่ยเปิ้นเอาไปโชว์เรื่องของการเอาเศษใบไม้ใบอย่างทั้งหลายไปทำเป็นจานเป็นภาชนะใส่ของนี่นะฮะก็ถือว่าจะเป็นการต่อยอดได้ใช้ได้เลยทีเดียวนะ
ผมนายสง่าภูมิสานะครับ ประธานป่าชุมชนบ้านแม่ฮ่องไคร้ บ้านแม่ฮ่องไคร้นี่จะเป็นบ้านติดกับศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้นะครับ ในการจัดการที่ผ่านมาอย่างพ่อหลวงวิชัย พูดไปเมื่อกี้นะครับ ก็จัดการเหมือนกันหมดครับทั้งตำบลเนาะแต่ของผมนี้ปีนี้ผมจะดีใจอยู่อย่างหนึ่งครับปีผมได้เป็นตัว ตัวแทนได้ไปประกวดเนาะที่จังหวัดเชียงใหม่เนาะได้ชนะเลิศในด้านการพัฒนาป่าชุมชน แล้วก็ไปประกวดระดับภาคนะครับ ก็ได้ ไปเป็นตัวแทน ประกวดระดับประเทศที่ผ่านมานี้ ได้เข้าไปรอบสี่ สี่ป่าชุมชนครับแล้วก็ยังไม่ได้ยังผลยังไม่ได้ออกมาครับที่ผ่านมาเนาะในด้านดูแลของผมนี่บ้านผมนี่ที่พ่อหลวงวิสัยเป็นเรือนพูดไปเมื่อกี้นี้ว่า ไอ ของผมนี่ในด้านการพัฒนาผมจะเอามาสร้างตลาดตลาดขายของป่าเพราะว่าตลาดบ้านผมนี่ไม่มีไม่มีที่ขายของเนาะไม่มีตลาดส่วนใหญ่ ชาวบ้านเขาจะไปขายที่ริมถนนเนาะเดี๋ยวนี้ผมได้งบประมาณจาก ไอของมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงมามาจัดการในด้านนี้ผมก็สร้างตลาด ให้ชาวบ้านไปขายโดยไปคิดค่าอะไรขายฟรีครับก็มีคนขายเยอะเลยครับตอนนี้จะส่วนใหญ่จะเป็นของป่าแล้วก็พื้นที่ในบ้านก็เป็นภาคเกษตรด้วยเนาะที่หลังจากขายทำการเกษตรเหลือจากที่ที่ใช้ กินในครัวเรือนแล้วก็มาขายที่ตลาดครับของบ้านบ้านแม่ฮ่องไคร้ครับก็คงมีแค่นี้ครับที่การจัดการป่าก็เหมือนกับที่พ่อหลวงวิสัยพูดไปนะครับครับผม
ท่านรองมีประเด็น เพิ่มเติมไหมคะ
<coughs> ต้องขอบคุณ ผู้ใหญ่นะครับทั้งสองท่านนะครับทั้งบ้านต้นผึ้งและแม่ฮ่องไคร้ นะครับที่ท่านมีความมุ่งมั่นตั้งใจ นะครับที่จะทำป่าชุมชนนะครับแล้วก็ ขายซื้อขายคาร์บอนเครดิต นะครับผมคิดว่าเชียงใหม่เรานั้นมีป่าชุมชนห้าร้อยกว่าป่านะครับพื้นที่ก็หกแสนไร่ นะครับ ถ้าทั้งหมดเนี่ยสามารถทำได้อย่าง ตำบลแม่โป่งเนี่ยนะครับปัญหาเรื่องของ ไฟป่าหมอกควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ก็จะลดลงมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญนั้นเราก็จะได้งบประมาณในการที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชน นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ ในในเรื่องของ การรักษาป่ากันที่หนึ่งสองเนี่ยเรื่องของการ ช่วยเหลือด้านทางเศรษฐกิจนะครับเพราะว่าขายคาร์บอนเครดิตเนี่ย นะครับ เขาคิดเป็นไร่ใช่ไหมครับ เท่าที่ทราบมาเนี่ยทางมูลที่แม่ฟ้าหลวงได้มาชี้แจงว่าไร่ละสามร้อยบาท นะครับของ ต้นผึ้งนี่มีกี่ไร่นะ
ผมผมมีทั้งหมดเก้าร้อยแปดสิบสามไร่ครับ
ปีก็สามแสนประมาณนั้นนะครับ ก็คิดว่าอนาคตเนี่ยนะครับเชียงใหม่เราก็จะเป็น รูปแบบ นะครับรูปแบบหนึ่งที่จะเป็นการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันแล้วก็ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ในด้านเศรษฐกิจด้วยนะครับ ผมมีโอกาสได้ไปเยี่ยมนะครับบ้านต้นผึ้งนะครับเห็นความร่วมแรงร่วมมือร่วมใจของพี่น้องประชาชนแล้วก็ภูมิใจนะครับก็คิดว่าตรงนี้แหละคือทาง สว่างที่ที่เชียงใหม่เราจะเอาเป็นต้นแบบในการที่จะ พัฒนาป่าชุมชนทั้งหมดเนี่ยห้าร้อยกว่าแห่งมาเป็นป่าที่ มีชีวิตป่าที่สามารถที่จะ เป็น อะไรหลายๆอย่างนะครับทั้งเป็น ซูเปอร์มาร์เก็ตของชุมชนนะครับเป็นป่าสร้างงานสร้างรายได้ของชุมชนนะครับก็ต้องขอบคุณทางตำบลแม่โป่ง และที่สำคัญนะครับสองหมู่บ้านนี้ก็เป็นหมู่บ้านที่ ตำบลแม่โป่งทั้งหมดเนี่ยเป็นหมู่บ้าน รอบศูนย์ นะครับหมายความว่าหมู่บ้านรอบศูนย์ ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้นะครับซึ่ง ที่ล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่เก้าท่านพระราชทานให้นะครับ แล้วก็ ขยายผลไปยังหมู่บ้าน ตำบลแม่โป่งทั้งตำบลนะครับคิดว่าตรงนี้เนี่ย จะเป็น รูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่จะดูแลรักษาป่าแล้วก็ลดปัญหาไฟป่าหมอกควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ของจังหวัดเชียงใหม่เราต่อไปครับขอขอบคุณครับ
ไปเรื่องของเปิดเทศกาลสวนดอกไม้เนาะวิสาหกิจชุมชนที่แถว ดอนแก้วแม่ริมที่เกษตรก็ส่งเสริมกู้ปีกู้ปีนะครับบริเวณนั้นนะ I Love Flower Farm อีกอ่ะเป็นนะเป็นเจ้าของสวนก็มาแต่ว่าจะแยกจะใด นะที่ ขยายผลให้ครอบคลุมนะครับก็ต้องพร้อมดำเนินการกันไป
เกษตรมาวันนี้ไม่ได้มาขายของไม่ได้มาแบบให้ช่วยเหลือผลไม้อย่างทุกรอบทุกรอบมานี่ สถานการณ์ไม่ค่อยดีวันนี้มาดีครับวันนี้มาดีมาช่วยมาชวนดูไม้ดอกมาดูดูความสวยงามนะครับของจังหวัดเชียงใหม่เรานะครับ บุพชาติล้วนงามตานะครับก็จะเป็นช่วงเอ่อ flower blooming หรือ season flower นะครับเป็นช่วงที่จะเป็นเทศกาลดอกไม้บานแล้วนะครับปลายฝนต้นหนาวนะครับเชียงใหม่เราก็จะสวยงามไปด้วยไม้ดอกไม้ประดับนะครับในวันนี้เนี่ยนะครับเรามี <coughs> จังหวัดเชียงใหม่เราเนี่ยเรามี แหล่งผลิตไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยกว่า สองพันแปดร้อย ไร่อันนี้ที่ขึ้นทะเบียนไว้มีพี่น้องเกษตรกรที่มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับพันกว่ารายนะครับ ในส่วนนี้นะครับแปลงใหญ่ สวยๆนะครับเป็นวิสาหกิจชุมชนเนี่ยก็จะอยู่ที่แม่ริมแม่ริมเนี่ยจะมีหลายแปลงนะครับ โดยปกติเนี่ยพี่น้อง เกษตรกรก็จะปลูกไม้ดอกไม้ประดับแล้วก็คัดเกรดส่งขายแล้วก็จะเหลือที่คัดเกรดก็ทิ้งใช้ประโยชน์ไม่ได้นะครับ สมัยใหม่เนี่ยนะครับ น้องๆที่เป็นอย่าง smart farmer ก็ดีนะครับเป็น smart farmer ก็ดีเนี่ยเขาก็ เปลี่ยนแนวคิดนะครับว่าแทนที่จะขายเป็นไม้ตัดดอกซึ่งบางทีถ้าคัดเกรดแล้วมันทิ้งเนี่ยทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวเลยนะครับ ก็ วันนี้นะครับเราก็จะมีน้องๆน้องณวิสามูลทาหรือคุณปุ้ยเนี่ยประธานวิสาหกิจชุมชนไม้ตัดดอกนะครับแล้วก็จะเป็นเจ้าของ I Love Flower นะครับซึ่งเป็นฟาร์มดอกไม้ที่โด่งดังไปทั่วประเทศนะครับในแต่ละปีเนี่ยมีนักท่องเที่ยวดาราและก็ รายการทีวีต่างๆเนี่ยมามา มาท่องเที่ยวและมาถ่ายทำนะครับในปีนี้นะครับก็จะเป็นการจัด เทศกาลไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยครั้งที่ห้านะครับภายใต้ ชื่อว่า Love Flower Farm Season ห้านะครับภายใต้แนวคิด Flower Creative Space จากกลุ่มเกษตรแปลงใหญ่นะครับก็ เป็นสิ่งสวยๆงามๆที่จังหวัดเชียงใหม่เรามีนะครับก็สำหรับรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวจะให้ทางน้องปุ้ยเนี่ยได้เล่าให้ฟังว่าตอนนี้นะครับดอกไม้เราบานไปขนาดไหนมีกี่ชนิดนะครับรองรับนักท่องเที่ยวได้ ปีหนึ่งเนี่ยได้กี่แสนคนนะครับก็เรียนเชิญทางทางน้องปุ้ยเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะเอ่อปุ้ยนะคะ ขอขอเรียกตัวเองว่าปุ้ยค่ะท่าน <laughs> สวัสดีค่ะท่านรองผู้ว่าและสวัสดีทุกท่านนะคะ ก็ในนามของประธานวิสาหกิจ ประธานเกษตรแปลงใหญ่ แล้วก็วิสาหกิจชุมชนดอกไม้ดอกดอกไม้เหมืองแก้วนะคะ ปีนี้ค่ะ I Love Flower Farm เราพัฒนาไปถึงปีที่ห้าแล้ว ก็อยากจะเชิญชวนพี่ๆทุกท่านค่ะ แล้วก็สื่อทุกท่านมาในคอนเซปต์ของปีนี้ค่ะ The Blooming uh, Connecting When the Love uh, Flowers Connection Connecting People ค่ะ ก็คือปีนี้สวนดอกไม้ของเราค่ะ ก็จะเปลี่ยนแปลงไป ก็คือจากอันนี้ค่ะเป็นของปีปีแรกของ I Love Flower ก็คือปี สองพันสิบเก้า ที่มีดาราเข้ามา แล้วก็ สองพันยี่สิบ ค่ะ เริ่มมีกิจกรรมเข้ามา มีการเดินแบบของสวนดอกไม้ แล้วก็มีเทศกาลบอลลูนที่ดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาปีหนึ่งเนี่ย ประมาณในสวนดอกไม้เนี่ย ในชุมชนของเราเนี่ยได้อยู่ที่ สองแสน คน traffic สูงสุดอ่ะ อยู่ที่วันละหมื่นกว่าคนในสวนดอกไม้นะคะ เดี๋ยวไปต่อไปค่ะ อันนี้ก็เป็นคอนเซปต์ค่ะ Where เอ่อ Where flower bloom so does hope ก็คือแบบเมื่อดอกไม้เบ่งบานที่ไหนก็จะมีความหวังอยู่ที่นั่น ค่ะ ปีต่อไปค่ะ ปีนี้ค่ะเป็นปีของปีที่ผ่านมาก็จะเป็น feel ดอกไม้ทุ่ง เนื่องจากคอนเซปต์ของปีที่ผ่านมาเรา เป็นการเปิดตัวของ I Love Flower อีกด้านหนึ่ง เนื่องจากเราผ่านโควิดกันมาแล้ว เราเจอสภาพแวดล้อมที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมมาแล้ว ปีนี้ก็จะเป็นดอกไม้ทุ่ง แต่ในปีถัดไปค่ะ ค่ะในการทำงานร่วมกับ I Love Flower Farm กับชุมชนเนี่ยไม่ได้เติบโตเพียงแค่คนเดียว เราเติบโตไปทั้งชุมชนด้วย ใน I Love Flower Farm ค่ะ มีสถานที่จอดรถนอกชุมชน เพื่อรักษาสภาพแวดล้อมในชุมชน สถานที่จอดรถนอกชุมชนเนี่ยสามารถสร้างแหล่งรายได้ให้กับชุมชนได้มากขึ้น แล้วก็รักษาสภาพแวดล้อมในชุมชน คนในชุมชนของเราอะค่ะ ยังใช้วิถีชีวิตชุมชนปกติได้เหมือนเดิม คือสามารถขับมอเตอร์ไซค์ไปที่ไหนก็ได้ แล้วรถพ่วงที่นำเข้ามาค่ะที่นำนักท่องเที่ยวเข้ามาในสวนดอกไม้อะก็เป็นรถพ่วงที่เขาขนดอกไม้กันเป็นประจำอยู่แล้ว ซึ่งเข้าสวนไร่นาเนี่ยอาจจะเป็นรถใหญ่ไม่ได้ค่ะ ก็มีการพัฒนาร่วมกับชุมชนนำในการถ้าใครไปเที่ยวสวนดอกไม้ I Love จะเห็น Welcome Set Welcome Set ของเราเนี่ยก็คือสมมติค่าใช้จ่ายหนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็จะมี Welcome Set เข้ามาก็คือจะได้น้ำสมุนไพรหนึ่งเซตแล้วก็ขนม น้ำสมุนไพรเนี่ยจากผู้สูงอายุในชุมชน แล้วก็ขนมเป็นกลุ่มแม่บ้านที่ปกติเขาทำรวมกลุ่มกันมาก็คือปุ้ยยังเห็นศักยภาพของผู้สูงอายุในชุมชนว่าคนที่หกสิบแล้วหรือหกสิบห้าแล้วที่เคยผลิตดอกไม้เนี่ยยังสามารถพัฒนาเติบโตไปได้อีกไม่ยังมีความรู้ของภูมิปัญญาของคนรุ่นเก่าอยู่ก็นำมาพัฒนาท่องเที่ยวพร้อมกับชุมชนไปด้วยค่ะเนี่ยค่ะปีนี้ค่ะเราได้มาพัฒนาร่วมกับเกษตรแปลงใหญ่แล้วก็ของกรมส่งเสริมค่ะเข้ามาพัฒนาเนื่องจากดอกไม้เราอ่ะมีการเวสเข้ามาค่อนข้างจะเยอะแล้วก็นำมาทำของที่ระลึกเข้ามาแล้วก็พัฒนาเป็นของที่ระลึกของสวนดอกไม้ปีนี้จะมานำมาขายในสวนดอกไม้ด้วยแล้วก็เชิญชวนผู้สูงอายุในชุมชนกลุ่มแม่บ้านกลุ่มเกษตรกรค่ะมาพัฒนาร่วมกับเนี่ยค่ะเอาดอกไม้ที่เราเหลือปกติเราจะแต่งดอกไม้หนึ่งช่อค่ะมันจะมีเศษดอกไม้อะไรเงี้ยก็กรมส่งเสริมเข้ามาพัฒนาตรงนี้ช่วยให้มีเกิดมูลค่าไม่ให้สูญเสียของทุกอย่างมันมีประโยชน์เนี่ยค่ะก็ เข้ามานำทำในสวนดอกไม้ค่ะแล้วก็ปีนี้เนี่ยได้มาพัฒนาของที่ระลึกไม่ได้เพียงแค่ในส่วนของดอกไม้ที่เวสไปเราพัฒนาแพคเกจจิ้งเข้ามาด้วยให้รูปแบบให้เกิดความทันสมัยมากขึ้นเนื่องจากกลุ่มเป้าหมายของเราในห้าปีเอ้ยสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นกลุ่มเอ่อยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้าปีซึ่งกลุ่มคนเหล่านี้จะชอบของที่มีความมินิมอลและมีความเอกลักษณ์เนี่ยค่ะนำมาพัฒนาด้วยดีไซเนอร์ของสวนดอกไม้แล้วก็พัฒนาด้วยกับกรมส่งเสริมเข้ามาให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายมากขึ้นแล้วก็คิดว่าจะน่าจะเติบโตแล้วก็เป็นจุดเด่นไปด้วยในในการทำงานร่วมกับภาครัฐได้เห็นภาพในการที่เราพัฒนาส่งเสริมสินค้าไปในตัวด้วยค่ะ แล้วก็เนื่องจากเราเป็นชุมชนที่ท่องเที่ยวสวนดอกไม้ทุกคนจะคิดว่าดอกไม้สารเคมีค่อนข้างจะเยอะปีนี้ค่ะของกรมส่งเสริมเข้ามาเนี่ยก็พัฒนาเรื่องของเราตั้งแต่ pre-harvest ตั้งแต่การเตรียมดินพัฒนาดินให้ใช้สารเคมีน้อยลงเนื่องจากเกษตรกรในปีที่ผ่านมาหลายๆปีเราทำดอกไม้มาสิบกว่าปีค่ะ เกษตรกรก็จะใช้ตามความรู้สึกคือใส่ปุ๋ยไปเรื่อยๆตามความรู้สึกอะค่ะท่านทีนี้เนี่ยก็มาพัฒนาดินตรวจดินว่าสารเคมีตัวไหนที่มันไม่ได้จำเป็นแล้วก็ดอกไม้ที่นำมาพัฒนาในชุมชนเนี่ยมีการ breeding สายพันธุ์ใหม่ทำให้ใช้สารเคมีค่อนข้างจะน้อยลงลูกค้าในที่มาเที่ยวในสวนดอกไม้หรือเกษตรกรในเครือข่ายของกลุ่มวิสาหกิจนะคะชุมชนเนี่ยก็ปลอดภัยมากขึ้น นี่ค่ะก็เป็นการพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐค่ะมีการส่งเสริมกล้าพันธุ์ไปด้วย คิดว่าน่าจะเติบโตตอนนี้ในกลุ่มของวิสาหกิจชุมชนเนี่ยเราทำไปอยู่ในตำบลเหมืองแก้วเนี่ยสองร้อยห้าสิบไร่แล้วก็กำลังจะขยายในจังหวัดเชียงใหม่เติบโตเนี่ยอีกประมาณอีกร้อยไร่ที่ตามระดับความสูงของพื้นที่น้ำทะเลค่ะที่สามารถผลิตไม้คุณภาพได้ในอนาคตค่ะก็พยายามจะลดการนำเข้าเป้าหมายของ I Love Flower จริงๆคือลดการนำเข้าดอกไม้เมืองนอกปีนี้ค่ะปีสองพันยี่สิบสามที่เรากำลังจะเปิดตัวปีนี้ค่ะก็คือจะเป็นแหล่งรวม ชุมชนคนที่ ชอบดอกไม้ community ดอกไม้ ปีนี้ดอกไม้เราเปิดตัวด้วยดอกไม้สีม่วงก็คือ Blue Salvia แล้วก็ตัว Anthurium ปกติดอกไม้พวกนี้ค่ะ ดอกไม้ในของ I Love Flower นะคะ ห้า ปีที่ผ่านมาจะเห็นเลยว่าไม่ซ้ำกัน เนื่องจากเป็นการ market place ให้คนในทั่วประเทศนะคะรู้ว่าเชียงใหม่เนี่ยเป็นแหล่งผลิตไม้ตัดดอกที่ใหญ่ที่สุด คือทุกคนก็จะคิดว่าดอกไม้มาจากเชียงเชียงใหม่มาจากที่ไหน ชุมชนเราเนี่ยค่ะก็เอาตัวเองออกมาแล้วก็พัฒนาด้วยของภาครัฐอย่างกรมส่งเสริมเข้ามาทำช่วยกับเราว่าเราอ่ะคือพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดนะในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ที่ผลิตดอกไม้ สองร้อยห้าสิบ ไร่ส่งทั่วประเทศ ปีนึงประมาณ แปดแสน ตัน มูลค่าตลาดที่จริงๆของตลาดดอกไม้ที่สามารถเติบโตไปได้เป็นหมื่นกว่าล้านต่อปี ในชุมชนเนี่ยก็เกือบเกือบเป็นพันล้านแล้ว ถ้าสมมติเนี่ยไม่รวมกับไม้ตัดดอกเลยไม่รวมกับส่วนของท่องเที่ยว ก็คิดว่าจะสามารถพัฒนาได้ในอนาคตที่ตลาดท่องเที่ยวอยู่ประมาณ เราเช็ค size market อยู่ประมาณ ห้าร้อย กว่าล้าน ก็คิดว่าเกษตรกรหรือกลุ่มคนน่ะการท่องเที่ยวจริงๆดอกไม้อะค่ะ มันไม่ได้เป็นแค่เกษตรกรแต่เป็นคนในชุมชนเราด้วย ที่สามารถพัฒนาตรงนี้ด้วยรายได้ตรงนี้ค่ะ สามารถเติบโตก็ขอบคุณท่านเกษตรอำเภอหลาย ๆ ท่านค่ะ ที่เข้ามาพัฒนาชุมชนเราปีนี้ค่ะ เป็นตัวนี้เลย Blue Salvia Blue Cyan แล้วก็ Anthurium เนี่ยค่ะ ก็คือปกติเรานำเข้าเรานำเข้าของฮอลแลนด์กับจีนเท่านั้น ปีนี้ค่ะ เรายกเข้ามาโชว์ในสวนดอกไม้ ให้ทุกคนเห็นว่าเมืองไทยสามารถผลิตดอกไม้พวกนี้ได้ แล้วกลุ่มเป้าหมายของเราจริงๆ ปีนี้เราต้องการเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลย เนื่องจากดอกไม้พวกนี้ค่ะ เป็นดอกไม้ที่เราต้องบินไปเที่ยวต่างประเทศเท่านั้น หรือเกาหลี ญี่ปุ่น ปีนี้แหละเราเข้ามาในเมืองไทยเลย ค่าใช้จ่ายน้อยมาก บินตรงจากเชียงใหม่กรุงเทพหรือในประเทศเวียดนามเกาหลีอะไรเงี้ย ซึ่งคิดว่าน่าจะง่ายสำหรับการท่องเที่ยวสำหรับเชียงใหม่ที่เราจะเติบโตในอนาคตค่ะ ก็จะมีส่วนอังกฤษด้วย เพราะว่าความดอกไม้งานวิจัยเขาบอกว่าดอกไม้ที่ขายได้เยอะที่สุดในประเทศในโลกตอนนี้ก็คือดอกกุหลาบ ฉะนั้นเนี่ยทุกคนผู้หญิงทุกคนจะชอบดอกกุหลาบหมด ก็เป็นใครเป็นจุดเป็นจุดของเราเหมือนกันจุด point เหมือนกันที่สวนเรายกสวนกุหลาบอังกฤษที่สายพันธุ์ของเมืองนอกเข้ามาเลย เนื่องจากเราทำ breeding สายพันธุ์เองด้วย ก็เลยจะไม่ต้องมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์แล้วก็เป็นสายพันธุ์ของคนไทยด้วยบางตัวค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ไม่อันนี้เป็นภาพที่เราแบบในสวนจะเป็นแบบนี้เลย อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ ว่าวันวันที่ห้าค่ะ ต่อไปค่ะค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะ เราเราไม่ได้เติบโตเอง เรานำดีไซเนอร์เข้ามาที่มาพัฒนาสายพันธุ์ แล้วก็ภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยว เราอยากให้การท่องเที่ยวดูความแตกต่างมากขึ้น ปีนี้ก็ก็ได้ดีไซเนอร์ของเราที่เข้ามาทำของ ที ซี ดี ซี เข้ามาพัฒนาสายพันธุ์ แล้วก็ดูภาพรวมของในสวนดอกไม้ด้วยค่ะ มีเนี่ยค่ะ ก็นี่ในแปลงของเรา แปลงที่เราโชว์เนี่ยมีทั้งหมดอยู่ สิบหก ไร่ ก็ขึ้นมาตามนี้เลยค่ะ แล้วก็ Flower Creative Space เนี่ยอย่างที่ปุ้ยบอกค่ะ เราไม่ได้พัฒนาแค่ ตำบลเหมืองแก้วเท่านั้น ตอนนี้เราเชิญชวนหลาย ๆ กลุ่มเข้ามาภาคส่วนเนี่ยเป็น Flora Inspiration เป็น Photo Workshop Photo Workshop ที่คุณบอลนะคะทำมาเกี่ยวกับเรื่องราวของชุมชนที่เราเคยทำดอกไม้มาสิบกว่าปีแล้วอ่ะไม่มีใครรู้เลยเพราะเราคือแหล่งแหล่งผลิตดอกไม้ที่ใกล้ตัวเมืองมากที่สุดห่างจากตัวเมืองเพียงแค่สิบนาทีค่ะ มันใกล้มากจากตัวศาลากลางอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านเนี่ยแหละคุณบอลเขาจะมาเล่าว่าผ่านเรื่องราวของรูปภาพว่าชุมชนเรามันไม่ได้ง่ายๆนะกว่าจะผลิตดอกไม้ขึ้นมาแต่ละดอกเกษตรกรชาวบ้านใช้กันรวมแรงรวมใจขนาดไหนแล้วก็เป็นเรื่องของ Taste of Flower ก็คือนำอาหารดอกไม้นำมาทำอาหารก็คือเป็นเรื่องของ edible ที่ในอนาคตนะคะในปีสองปีที่เราจะพัฒนาเรื่องดอกไม้กินได้ เพราะคิดว่าตอนนี้มันเป็นกระแสดอกไม้ ทุกท่านเคยไปร้านอาหารแล้วจะเห็นดอกไม้ที่ตกแต่งบนร้านอาหารเราไม่รู้แหล่งที่มาแต่ตอนนี้ค่ะกำลังจะพัฒนากับกรมส่งเสริมว่า เราสามารถทำเครื่องหมายพวกนี้ให้ปลอดภัยได้จากในเครือข่ายเกษตรกรในทั้งหมดสามร้อยห้าสิบไร่เรายกระดับไม้พรีเมียมเข้ามาค่ะแล้วก็ Flower Art Flower Art เนี่ยก็จะเป็นชุมชนของ Posy Flower ที่ปกติเราจะเห็นดอกไม้ปลอมที่เราใช้ตกแต่งประดับอะค่ะมันเกิดจากพลาสติก Posy Flower เนี่ยทำมาจากกระดาษสาของคนในเชียงใหม่ ก็จะเป็นมีความเป็นดอกไม้เมืองแล้วก็ความเป็นดอกไม้ของ I Love Flower Farm ที่เขาจะทำ handmade ขึ้นมามีสอนในสวนด้วยวันที่ห้ามีแจกให้ทุกท่านด้วยนะคะก็จะมีเรื่องของ flower art แล้วก็เป็นเรื่องของ sensation ที่กลิ่นของดอกไม้คือดอกไม้มันสามารถเติบโตเล่าเรื่องราวไปได้ค่อนข้างจะเยอะมีทั้งกลิ่นของดอกไม้ทุกท่านเข้ามาเที่ยวของสวนดอกไม้เนี่ยจะได้กลิ่นของดอกไม้ อบอวลไปด้วยกลิ่นดอกกุหลาบมอญแล้วก็มีของที่ระลึกของ Posy Flower เนี่ยดอกเข้าไปสามารถห้อยไว้ที่ไหนที่ในที่ท่านแบบไปได้แล้วก็เป็นเรื่องของเอ่อ flower friend ของดอกไม้ที่คนที่ชอบดอกไม้เข้ามาค่ะ ต่อไปค่ะ ค่ะปีนี้ก็มี partner เข้ามามีของจอยแล้วก็ของโพซี่แล้วก็ของเนี่ยค่ะของกัมบี้ก็อย่างที่บอกค่ะในชุมชนเราอะเราอยากจะดึงทุกคนเข้ามาในที่มันเป็นคนชอบดอกไม้เข้ามาเป็น community เป็นภาพใหญ่มากขึ้นค่ะแล้วก็เป็น photo exhibition เนี่ยค่ะเนี่ยอันนี้เราเพิ่งถ่ายกันไปก็คือเป็นเรื่องราวของเกษตรกรในภาพของอีกแบบหนึ่งไม่ใช่ว่า คือความลำบากของของดอกไม้มันค่อนข้างจะเติบโตใช่ไหมนะกว่ามันจะเติบโตสวยงามเนี่ยมันผ่านจากกระบวนการการลงมือทำการเรื่องราวเล่าทุกอย่าง เนี่ยค่ะก็จะเป็นแบบมีการเวิร์กช็อปทุกทุกอาทิตย์นะคะ ในสวนดอกไม้มีทั้งทำขนมเค้กแต่ว่าตกแต่งด้วยสวนดอกไม้หรือการเวิร์กช็อปในชุมชนค่ะอย่างดอกไม้ที่ที่เราเคย waste มาเราเรามาทำเทียนหอมด้วย ค่ะ แล้วก็มีในมีการวาดรูปในของสวนดอกไม้ที่ปกติผู้ปกครองจะมาครอบครัวอะไรเงี้ยให้ลูกหลานเข้ามา เวิร์กช็อปตรงนี้ได้ก็เป็นศิลปินในชุมชน เกิดรายได้เข้ามาในชุมชนอีกค่ะ ก็ปีนี้ได้โชคดีได้หน่วยงานของภาครัฐ แล้วก็มีผลงานเอ่อมีหน่วยงานของของเซ็นทรัลที่ collab collab ของเราโดยตรง ปีนี้เราถ่ายแบรนด์ ยี่ห้อดังของต่างประเทศ collab ถึง สิบสอง แบรนด์ ที่มาถ่ายแฟชั่นในสวนดอกไม้ I Love Flower แล้วก็มีกิจกรรมมากมายในช่วงสิ้นปีมีเทศกาลบอลลูนถึง สามสิบ วัน คิดว่าน่าจะเรียกนักท่องเที่ยวเข้ามาในเชียงใหม่ได้ค่อนข้างจะเยอะ สามสิบ วันเนี่ยเรา Data ไว้อยู่ที่ประมาณ เอ่อน่าจะวันละเกือบหมื่นกว่าคนนะที่ดึงเข้ามาแต่ว่าไม่ได้เข้า I Love Flower ทั้งหมดนะคะ เป็นการกระจายเข้าส่วนต่างๆของชุมชนด้วย เพราะมี information อย่างที่บอกว่าเราให้ที่จอดรถเป็นแหล่งรวมทุกอย่างเนี่ยตรงนั้น
วันนี้ขอบคุณครับป้ากันไม่โอกาสแน่ข่าวจากมก.เชียงใหม่วันนี้ผมพันธมิตรตารักษาและทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนครับอยู่เย็นเป็นสุขสวัสดีครับ
สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
นี่นี่เธอ รู้ยัง ตอนนี้สถานีวิทยุมกฟังย้อนหลังได้แล้วนะ ฮะ อะไรนะ ฉันบอกว่าสถานีวิทยุมกฟังย้อนหลังได้แล้ว
สามารถติดตามรับชมทั้งภาพและเสียงที่เว็บไซต์ radio dot k u dot a c dot t h ทั้งข่าวเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ภาษา วัฒนธรรม ทางสถานีวิทยุมก.ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต